ค่ะคุณปวีณาคุณอนุชาคะสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดขอนแก่นก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม นิวโหวตเตอร์ ค่ะที่ตั้งใจเดินทางมาใช้สิทธิ์ของพวกเขานะคะพวกเขาก็คาดหวังค่ะว่าเสียงของพวกเขานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกตัวแทนของตัวเองนั้นเข้าไปทำงานในสภาค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเดินทางมารอเข้าแถวใช้สิทธิ์ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่นตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพื่อรอใช้สิทธิ์ในเวลา แปดนาฬิกาค่ะซึ่งทันทีที่เจ้าหน้าที่ประกาศเปิดหีบผู้มีสิทธิ์ต่างเข้าไปใช้สิทธิ์กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยหลายคนระบุว่าได้ศึกษาขั้นตอนและวิธีการลงคะแนนมาก่อนนะคะเพื่อให้การใช้สิทธิ์นั้นเป็นไปอย่างถูกต้องค่ะ อย่างนักศึกษากลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่ม นิวโหวตเตอร์ ที่เดินทางมาเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะและมีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกโดยคาดหวังว่าการใช้สิทธิ์ในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสียงของคนรุ่นใหม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกผู้แทนเข้าไปบริหารประเทศพร้อมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
เอ่อเข้าใจค่ะเห็นช่องทางผ่านโซเชียลเยอะมากแล้วก็พยายามติดตามข่าวตลอดค่ะใช่
แล้วแล้วการมาเลือกตั้งของเราเนี่ยค่ะก็คือเราคาดหวังว่าคะแนนเสียงของเราเนี่ยจะช่วยยังไงบ้าง
คาดหวังมากๆต่อให้มีเอ่อต้องมาเลือกล่วงหน้าแล้วก็ประชามติก็จะต้องมาสองวันใช่ไม่ว่างก็จะมาค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยังไม่พบปัญหาการออกมาใช้สิทธิ์นะคะแต่มีผู้มาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้เข้าให้ข้อมูลค่ะว่าพบรายชื่อของบุคคลอื่นในทะเบียนบ้านในภูมิลำเนาซึ่งก็ทำให้เจ้าบ้านที่มาใช้สิทธิ์นั้นรู้สึกกังวลใจโดยเบื้องต้นค่ะทางผอ.กกต.ขอนแก่นนะคะก็ได้ให้คำแนะนำว่าให้ไปแจ้งดำเนินการในท้องที่นั้นๆนะคะรวมทั้งยังฝากประชาสัมพันธ์ให้เจ้าบ้านได้เข้าตรวจสอบรายชื่อก่อนหากพบว่ามีบุคคลอื่นหรือว่าไม่มีชื่อของตนเองนั้นก็จะสามารถดำเนินการแก้ไขได้ทันก่อนการออกมาใช้สิทธิ์ค่ะ
ในกรณีที่ได้ตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะครับ ก็รบกวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านนะครับตอนนี้เราได้มีการประกาศติด รายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อให้ท่านตรวจสอบ ล่วงหน้าได้นะครับที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านของท่าน ท่านไปตรวจสอบดูว่าท่านมีรายชื่อหรือไม่ รวมทั้งอาจจะมีบุคคลใด ที่ไม่ได้เป็นบุคคลภายในบ้านของท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ท่านก็ไปตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการในการเพิ่มชื่อถอนชื่อในกรณีที่ชื่อตกหล่นหรือในกรณีที่ชื่อเกินก็จะได้มีการถอนชื่อต่อนายทะเบียนอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับจังหวัดขอนแก่นมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คนค่ะ เฉพาะที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่สถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งเขตหนึ่งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคขอนแก่นนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า คนค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้แบ่งออกเป็น สามสิบหก หน่วยเลือกตั้งค่ะ ส่วนผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนะคะก็มีจำนวน ยี่สิบแปด คนค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดตั้งหนึ่งหน่วยเลือกตั้งซึ่งการดำเนินการภาพรวมทั้งหมดก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ค่ะคุณอนุชาคุณปวีนาคะสำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้เราก็ได้เห็นภาพความคึกคักนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม นิวโหวตเตอร์ ที่ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ค่ะโดยในส่วนของการเลือกตั้งสสในครั้งนี้นะคะแม้ว่าจำนวนผู้ลงทะเบียนมีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จริงค่ะแต่ก็เป็นจำนวนไม่มากนะคะแล้วก็ภาพรวมที่เราเห็นในวันนี้นะคะในช่วงเช้าค่ะก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยโดยยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณคุณกัญญารัตน์นะครับ